ปกติได้ปลั๊กไฟมาเนี่ยมีแค่ 6 เต้าเสียบ แต่เนี่ยมากสุดนะครับที่ผมเคยเจอมาแล้ว 8 เต้าเสียบนะครับ แล้วดูดิ ใส่มาแบบในกล่องแบบดูพรีเมียมมากเลยปะเดี๋ยวเราไปดูกัน Vexxo Smart Light Studio Power Strip แม่ชื่อแบบ เท่มาก แล้วเจ้าตัวนี้นะครับผมมี 8 เต้ารับเลยนะครับ และในส่วนของตัวเต้ารับเนี่ยนะครับ มีปุ่มเอาไว้กดนะครับ ว่าเราจะเอาเนี่ยหรือไม่เอาเนี่ยนะครับ ใช้หรือไม่ใช้เนี่ยกดได้เลยนะครับนะ วัสดุดีมากเลยนะครับนะ ถ้ากดใช้เนี่ยจะมีไฟสีฟ้ามาแบบนี้ ถ้าไม่ใช้ปุ๊บนี่พี่แกนะครับก็ไม่มีไฟนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีในส่วนของช่องเสียบนี่2ช่องเลย USB และ Type C 2 ช่อง และ Type C ตรงนี้นี่สีส้มๆนี้นะครับเป็นในส่วนของ 20W คือ fast charging ด้วยแม่อย่างเฟี้ยวเลยนะครับปะและไปดูด้านหลังของพี่แกนะครับนี่นะครับมีร่องยาวเลยนะครับ และตรงนี้นะครับมีพื้นที่นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะครับ นี่เป็นตัวเก็บสายนะครับ เราแค่ม้วนสายไปตรงนี้มับเขาให้นี่แล้วก็ม้วนมาตรงนี้นะครับ เก็บไปตรงนี้นะครับ ป้องกันสายของพี่แกหักนะครับ และนี่นะครับเดินมาตามทางเลยนะครับ ตามทางที่มียาวๆนี่นะครับ เก็บได้สบายๆนะครับ เวลาเราเอาไปใช้งานนะครับ มันจะประหยัดพื้นที่และไม่ทำให้แบบความสวยงามของเรานะครับ ขาดหายไปนะครับ เพราะว่ามันวางในส่วนของระนาบอะได้ดีด้วยอ่ะเดี๋ยวผมวางให้ดู นี่อย่างเท่เลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับมีมอกนะครับ มาตรฐานรับประกันนะครับ สบายใจหายห่วงนะครับ และเจ้าตัวนี้คุณสมบัติเด่นๆของพี่แกนะครับ ตัวนี้นะครับรองรับกำลังไฟนะครับถึง 3,500 วัตต์นะ มี 8 ช่องเสียบนะครับ มี USB Type C อย่างละ 2 นี่ระบบกันไฟกระชากนะครับ แล้วก็รับประกันตลอดอายุของการใช้งานมีมอกรับประกัน โอ้โห คุณสมบัติอย่างครบเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครนะครับเป็นสายที่รักอุปกรณ์ของท่านนะครับ ผมแนะนำตัวนี้จบนะครับนะ ตัวเดียวเลย ผมมาแปะตะกร้าไว้อยู่ที่ทางด้านซ้ายมือแล้วนะครับ ไปกดกันได้เลยนะครับนะกดแบบนี้เลยเนี่ยกดเลยครับ ส่งไวด้วยดีด้วย วัสดุก็ป้องกันในส่วนของความร้อนดีดี